สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราให้ดูพลอยบางกระจะพลอยเขาพลอยแหวนพลอยจันทบุรีพลอยไทยแท้นะครับ เป็นพลอยหลากสีนะครับพลอยหลากสี วันหน้าจะหายากนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะพลอยเม็ดเล็กตอนนี้ก็หายากขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเม็ดละเอียดตอนนี้เข้ามาทำกันแทบหมดนะครับเพราะว่าตอนนี้คนเกิดขึ้นเยอะวัตถุดิบก็น้อยลงนะครับมีน้อยลงถ้าท่านสนใจเรื่องพลอยนะครับ เราโทรคุยกันได้นะครับเรามีสต็อกพลอยเก่าไว้เยอะนะครับเพื่อที่จะมาทำทุนสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับทำรีสอร์ทธรรมะช่วยเหลือคนที่มีทุกข์ต่างๆนะครับเพราะเราก็ทุกข์เหมือนกันวันนี้แต่เรารอให้เราพ้นทุกข์แล้วเราจะไปช่วยคนอื่นพอดีตายก่อนครับระหว่างที่มีทุกข์เราก็ช่วยกันประคับประคองครับ เราก็เล่าให้กันฟังว่าเราแก้ปัญหาได้อย่างไรพอเราแก้ปัญหาได้เรื่องหนึ่งก็จะมีเรื่องใหม่มาเรื่อยๆเราก็ช่วยกันแก้นะครับแก้ตัวเองด้วยแก้ไขเป็นเพื่อนร่วมแก้ไขคนอื่นด้วยครับสนใจก็โทร087-1505601 ครับ